เรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องเล่าจากเพื่อนสนิทของผมเอง ขออนุญาตเรียกเพื่อนคนนี้ว่าอูนะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีก่อนตอนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ที่กรุงเทพ อูดเล่าว่าเขามีพี่สาวอยู่คนหนึ่งที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เนื่องจากช่วงเวลานั้นการติดต่อกันยากลำบากมากเพราะบ้านเขาอยู่ต่างจังหวัด อาทิตย์หนึ่งก็จะโทรกลับบ้านครั้งหนึ่งครับ และเมื่อโทรกลับบ้านก็ปรากฏว่าพี่สาวเขาเสียชีวิตแล้ว และก็ไม่ได้ไปร่วมงานศพแม้กระทั่งวันเผา จะได้กลับอีกทีก็ปิดเทอมนู่นเลยครับ พอกลับถึงบ้านก็จุดธูปไหว้บอกกล่าวพี่สาวว่าเขาได้กลับมาแล้วตามวิสัยของคนทั่วๆไป พอตกดึกก็จัดแจงกางมุ้งนอน และด้วยความที่อากาศร้อนก็เลยเปิดหน้าต่างที่หัวนอนทิ้งไว้ เพื่อให้อากาศถ่ายเท พอนอนหลับไปสักพักก็สะดุ้งตื่นเพราะลมพัดมุ้งมาโดนหัว ด้วยความที่เปิดหน้าต่างทิ้งไว้ทำให้แสงด้านนอกส่องเข้ามาเห็นสิ่งต่างๆในห้อง และเรื่องหลอนๆก็เกิดขึ้นกับอู๊ดครับ อู๊ดเล่าว่าตอนลืมตาเขาได้เห็นเป็นผู้หญิงนั่งคร่อมตัวเขาอยู่เอาหน้ามาจ่อใกล้ๆชนิดที่ว่าหน้าแทบจะชนกัน กำลังเอามือกดแขนขวาที่อู๊ดก่ายหน้าผากเอาไว้ ทำให้ขยับไปไหนไม่ได้เห็นเป็นเบ้าตาดำๆจมูกดำๆหน้าผากขาวๆเพราะโดนแสงและมีผมหยิก ซึ่งเป็นลักษณะของพี่สาวของเขาเองครับ ด้วยความกลัวปนตกใจก็รีบหลับตา คิดในใจว่านี่น่ะเหรอที่เรียกว่าผีหลอก ลองหรี่ตาดูก็ยังไม่ไป เลยหลับตาท่องนะโมสามจบแล้วก็แผ่เมตตา หรี่ตาดูอีกครั้งก็ยังอยู่ ผู้หญิงที่คร่อมตัวอยู่ก็แกล้งเป่าลมใส่หน้าอู๊ด คราวนี้ล่ะครับอู๊ดกระเจิงตะโกนลั่นบ้านว่าผีหลอก พ่อแม่ที่นอนห้องข้างๆก็รีบเข้ามาแทบจะทันที เหมือนรู้อยู่แล้วว่าต้องโดนแน่ๆจนเมื่อถึงตอนเช้า แม่ก็สารภาพว่าโดนกันแทบทุกคน ที่ไม่เล่าให้ฟังเพราะกลัวลูกจะกลัวไม่กล้านอน เมื่ออู๊ดเจอเหมือนกันแม่ก็เลยเล่าให้อู๊ดฟังว่า วันที่เก็บกระดูกและทำพิธีเรียบร้อยแล้วด้วยความที่อ่อนเพลียแม่ก็ผล็อยหลับไป จนเช้ามืด โดยปกติพอจะลุกออกไปตัดดอกไม้ตอนเช้าทุกเช้า แม่จะรู้ตัวทุกครั้งที่พ่อเปิดมุ้งออกไป วันนั้นก็เหมือนทุกครั้งครับ แม่สลึมสลือดูพ่อลุกออกไป แต่ที่น่ากลัวก็คือ ผีพี่สาวคลานสวนกับพ่อมุดมุ้งมานอนกอดแม่ ในสภาพปกติเหมือนตอนที่มีชีวิตอยู่ ขณะเดียวกันก็เห็นพ่อเดินลงบันไดบ้านออกไป ตอนที่โดนกอดพี่สาวก็พูดกับแม่ว่า แม่จ๋าหนูหนาว อยากอยู่ด้วยยังไม่อยากไป ด้วยความที่กอดแน่นมากแม่ก็เลยพูดกับพี่สาวว่าอย่าทำแบบนี้ลูกกอดแน่นมากเดี๋ยวแม่หายใจไม่ออกตายไปจะเป็นบาปนะลูก พี่สาวก็ค่อยๆคลายกอดและหายไป นี่เป็นเรื่องของแม่ที่เล่าให้อู๊ดฟังครับ ส่วนอาน้องของพ่อก็เล่าให้ฟังว่า ตอนเช้ามืดเห็นพี่สาวมานั่งใต้ถุนบ้านแทบทุกวัน เป็นแบบนี้เรื่อยๆจนผ่านไปสองปี แม่ก็ย้ายออกไปอยู่บ้านอีกหลังหลังที่มีเรื่องก็ปล่อยให้เช่า คนที่มาเช่าก็อยู่ได้เดือนสองเดือนก็ขอย้ายออกบ่นว่าโดนผีหลอกอยู่ต่อไปไม่ไหว ช่วงนั้นครับ หมอปลาก็กำลังดังก็เลยพากันไปถามว่าพี่สาวเป็นยังไงบ้าง หมอปลาบอกว่าที่พี่สาวออกมาให้เห็น ก็เพราะแม่ยังคงนึกถึงคิดถึงอยู่จะทำอะไรก็เรียกเหมือนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ จนทำให้พี่สาวไม่ไปไหนยังคงติดวนเวียนอยู่ ก็เลยให้เอาเถ้ากระดูกไปลอยอังคารซะและอย่าไปเรียกอย่าไปทำเหมือนเขายังมีชีวิต เขาจะได้ไปในที่ของเขา จนเวลาผ่านไปหลายปีอู๊ดมีลูกเลยทุบบ้านหลังนี้และปลูกใหม่ให้แม่ย้ายกลับมาอยู่และช่วยเลี้ยงลูก และบอกกล่าวกับพี่สาวว่าถ้าออกมาหลอกอีกจะไม่กลับมาอยู่ และจะไม่มีใครเลี้ยงพ่อแม่ครับ จากนั้นก็ไม่มีใครเจออีกเลย เพื่อนๆฟังจนจบแล้วรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้ามีประสบการณ์คล้ายๆกันกับอู๊ดคอมเมนต์มาบอกเล่ากันหน่อยนะครับ และเพื่อนๆคุณผู้ฟังที่ชอบเรื่องราวน่ากลัวน่ากลัวก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในครั้งต่อไป สุดท้ายนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องเล่าจากสุสานสวัสดีครับ